มารู้จัก 6 นักเตะโอนสัญชาติทีมชาติกัมพูชา ที่มีชื่อในศึกอาเซียนคัพ 2024 และกำลังจะดวลกับทีมชาติไทย ในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ค่ะ ว่าจะมีใครบ้างนะคะ แล้วโอนมาจากชาติไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ โดย 3 ใน 6 เนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่น แล้วก็เล่นอยู่ในลีกกัมพูชากันทุกคนเลยค่ะ เริ่มที่คนแรกค่ะยูไดโอกาวะ จากสโมสรพนมเปญคราวในตำแหน่งกองกลางค่ะ ย้ายไปเล่นที่ลีกกัมพูชาตั้งแต่ปี 2018 แล้วก็อาศัยอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยมา 5 ปีแล้ว ก็ยื่นขอสัญชาติไปนะคะ แล้วก็ได้รับสัญชาติเนี่ยเมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 จากนั้นในเดือนเดียวกันเนี่ยก็ถูกเรียกติดทีมชาติกัมพูชาครั้งแรกค่ะ ลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก ประเดิมเกมแรกคือเกมที่พบกับทีมชาติปากีสถาน ส่วนในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะเขาก็ดูเหมือนจะเป็นตัวหลักเลยนะ เพราะว่าลงเต็มเกมทุกเกมค่ะ แล้วก็ทำไป1แอสซิสต์นะคะในเกมที่เสมอกับมาเลเซีย คนถัดมาค่ะฮิคารุ มิซุโนะในตำแหน่งกองหลังนะคะ จากสโมสรสวายเรียง FC ค่ะ ก็คือสโมสรที่แข่งช้อปปี้คัพนะคะ ปัจจุบันเขาก็อายุ 33 ปี ในทัวร์นาเมนต์นี้เขาก็ลงไป 2 เกมค่ะ คือไม่ได้ลงเกมเดียวคือเกมที่พบกับทีมชาติมาเลเซีย ฮิคารุเล่นอยู่ลีกกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ปี 2015 ยาวนานมา 8 ปีแล้วค่ะ ก่อนที่จะได้รับสัญชาติกัมพูชา ต่อมาคนนี้ค่ะในตำแหน่งกองหลังเช่นเดียวกัน ทาคากิโอเซะค่ะจากพนมเปญคาว ปัจจุบันอายุ 29 ปี ซึ่งก็จะเป็นกองหลังที่มีรูปร่างสูงค่ะ คือ 182 เซนติเมตร ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ย้ายมาเล่นที่ลีกกัมพูชาตั้งแต่ปี 2019 แล้วก็ได้รับสัญชาติเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2024 นี้เอง คนที่ 4 อับเดลกาเดกูริบาลี กองหน้าจาก ISI ดังกอเซนเช ปัจจุบันอายุ 31 ปี ซึ่งเขาคนนี้ค่ะก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับการค้าแข้งมากมายนัก เป็นนักเตะที่โอนสัญชาติมาจากไอวอรี่โคสต์แต่ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเขาก็ยิงไปแล้ว 1 ประตูนะคะ คือเกมที่พบกับทีมชาติมาเลเซีย 5 อันเดรส อิเนโต ปีกซ้ายจากพนมเปญคราว อายุ 28 ปี โอนสัญชาติมาจากโคลัมเบียค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเล่นอยู่ที่ลีกโดมินิกันมาก่อน ก่อนที่จะย้ายมาลีกกัมพูชาค่ะในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ส่วนในซีซั่นนี้นะคะ ลง 10 นัด ยิงไป 10 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ค่ะ และในศึกอาเซียนคัพเกมพบกับทีมชาติติมอร์เลสเตนะคะ ก็คือเกมแรกที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติกัมพูชา และคนสุดท้าย 2 เกมแรกในศึกอาเซียนคัพนะคะ เขาสวมปลอกแขนกัปตันทีมค่ะ แม้จะเป็นผู้เล่นต่างชาติที่โอนสัญชาติมา เขาก็ได้รับเกียรติค่ะในการเป็นกัปตันทีมชาติกัมพูชาแล้ว แต่ก็น่าเสียดายนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บทำให้ไม่มีชื่อสำรองในเกมที่พบกับทีมชาติติมอร์เลสเต เขาคนนี้มีชื่อว่าโมฮัมเหม็ด ฟาอิส คาน หรือชื่อกัมพูชานะคะ ชื่อว่ากันโม อายุ 32 ปีจากสโมสรวิสาขา ซึ่งเขาก็ย้ายมาเล่นในลีกกัมพูชานะคะ ตั้งแต่ปี 2020 แล้ว ผลงานล่าสุดในซีซั่นนี้เนี่ยก็ยิงไป 5 ประตูจากการลงเล่น 12 นัด ซึ่งกัปตันกัมโมเนี่ยเขาก็มีภรรยาเป็นชาวกัมพูชาด้วยค่ะ